สนับสนุนโดย สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ และไอคอนสยาม
แพลตฟอร์มที่เป็น food delivery แต่ว่าเป็นของสหรัฐอเมริการายใหญ่จะเป็นรายไหน ไม่ใช่ชื่อที่เราคุ้นชื่ออยู่อย่างในประเทศไทยแน่ๆ ติดตามในช่วงนี้กับ BUSINESSWORLD นะครับ
แอปส่งอาหารหรือว่า Food Delivery ในเมืองไทยที่เรามักจะคุ้นชินกันก็จะมี Grab LINE MAN หรือว่า foodpanda นะคะ แต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูที่สหรัฐอเมริกากันหน่อยนะคะ เบอร์หนึ่งของเขาชื่อว่า DoorDash นะคะ น่าสนใจทีเดียว มีการก่อตั้งหรือว่าเปิดให้บริการนะคะ ในช่วงปี 2013 ค่ะ ซึ่งก่อตั้งโดยนักศึกษาสแตนฟอร์ดนะคะ ทั้งหมด 4 รายด้วยกัน ซึ่งระยะเวลาไม่กี่ปีค่ะ สามารถที่จะกระจายการ Delivery นะคะ ทั่วสหรัฐอเมริกา ซึ่งหนึ่งในผู้ก่อตั้งนะคะก็คือโทนี่ซูเขาเป็นชาวจีนที่อพยพมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรนะคะ จากความคุ้นเคยกับธุรกิจร้านอาหาร แล้วก็เห็นว่าลูกค้ามีความต้องการที่จะสั่งอาหารจากร้านเล็กๆนะคะ ในท้องถิ่นสูงมาก แต่ว่าร้านอาหารเนี่ยไม่มีเงินทุน แล้วก็ไม่มีกำลังคนมากพอด้วยที่จะจัดส่งอาหารให้ครบตามออเดอร์นะคะ ดังนั้นมิสเตอร์โทนี่กับเพื่อนๆอีก 3 คนเขาก็เลยเลือกที่จะพัฒนาธุรกิจแพลตฟอร์ม Food Delivery ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้กับลูกค้าค่ะ แรกเริ่มเดิมทีนะคะ ก็เปิดเว็บไซต์ที่ชื่อว่า paloaltodelivery.com โดยการทดลองรวบรวมเมนูจากร้านบริเวณรอบๆมหาลัยก่อนนะคะ แล้วก็ผลัดกันเป็นคนจัดส่งอาหารค่ะ จนกระทั่งในปี 2013 นะคะ โปรเจกต์นี้ก็ได้รับเงินทุนจาก Y Combinator ซึ่งเป็นสถาบันที่สนับสนุนสตาร์ทอัพชื่อดังนะคะ ก็เลยก่อตั้งบริษัท แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น DoorDash ค่ะ และต่อมาก็มีนักลงทุนสถาบันรายใหญ่ๆ อย่างเช่น SoftBank เข้ามาถือหุ้นของบริษัทด้วย ซึ่ง DoorDash นะคะเขาก็ใช้กลยุทธ์การขยายธุรกิจที่มุ่งเน้นเรื่องอะไรกันบ้าง รวบรวมร้านอาหารทั้งแบรนด์ดัง แล้วก็แบรนด์ท้องถิ่นนะคะ มาไว้บนแพลตฟอร์มให้มากที่สุด และปัจจุบันมีร้านอาหารเข้าร่วมแล้วกับ DoorDash นะคะ 450,000 กว่าร้าน ครอบคลุมใน 4,000 เมืองนะคะใน 50 รัฐ แล้วก็มี partner หรือว่าพี่ๆไรเดอร์แต่ว่าของ DoorDash เขาจะเรียกว่า Dashers นะคะ อยู่ประมาณ 1 ล้านรายด้วย ก็จะทำให้ DoorDash มีเมนูหลากหลายมากขึ้น ตอบโจทย์ลูกค้าได้เยอะมากขึ้นนะคะ ได้ทุกกลุ่มได้ทุกพื้นที่ด้วย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะนำเสนอแต่ร้านดังๆ ในตัวเมืองใหญ่ก็ส่งผลทำให้แอปพลิเคชัน ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วจนล่าสุดนะคะ มีคนใช้แล้วประมาณ 20 กว่าล้านรายค่ะทำให้การสำรวจล่าสุดค่ะ จากทาง Bloomberg Second Measure ไปดูส่วนแบ่งการตลาดของ Food Delivery ที่สหรัฐอเมริกานะคะทำให้ DoorDash เนี่ยมาอยู่ที่อันดับ 1 ค่ะ ครองส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ร้อยละ 55 อันดับที่ 2 Uber Eats นะคะ ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ร้อยละ 22 อันดับ 3 Grubhub อยู่ที่ร้อยละ 17 นะคะ แล้วก็ Postmate ส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ร้อยละ 5 ก็จะเห็นว่า DoorDash เนี่ยครองใจคนที่อเมริกา แล้วก็ เรียกสั่งอาหารจากทาง DoorDash ค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ผ่านมาเติบโตมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผู้บริโภคเขาเปลี่ยนพฤติกรรมก็คือเขาไม่ได้ออกมาข้างนอก มีการล็อกดาวน์นะคะ ดังนั้น Food Delivery ก็เลยเติบโตมากๆด้วย ถึงรายได้จะเพิ่มขึ้น แต่ DoorDash เขาก็ยังมีปัญหาขาดทุนอยู่บ้างนะคะ ในปี 2018 รายได้ 9,000 กว่าล้านบาท ขาดทุน 6,400 ล้านบาท ปี 2019 รายได้ 27,500 ล้านบาท ขาดทุน 27,000 ล้านบาท และปี 2020 รายได้ 89,000 กว่าล้านบาท ขาดทุน 14,300 ล้านบาท ซึ่งบริษัทก็ยังคงขาดทุนหนักนะคะ เพราะว่าจะต้องอัดงบประมาณเยอะเหมือนกันคุณผู้ชม ทั้งโปรโมชั่นเยอะแยะ แล้วก็ต้องแข่งกับ คนในวงการด้วยนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดทั้งร้านอาหาร แล้วก็แย่งชิงลูกค้าให้มาใช้แพลตฟอร์มของตัวเองด้วย ซึ่งสถานการณ์ฟังดูคุ้นๆไหมคล้ายๆกับที่บ้านเราเหมือนกันตอนนี้นะคะ เพราะว่าใครๆก็อยากจะครองตลาดฟู้ดเดลิเวอรี่เหมือนกัน ดังนั้นใครอยู่ได้นานใครอึดมากก็จะเป็นผู้ชนะในที่สุดนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าสมรภูมินี้ไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ พูดถึงกลยุทธ์ของ DoorDash เขาน่าสนใจนะคะ เขามีการเอา Big Data มาบริหารจัดการได้อย่างน่าสนใจ เขามีการรวบรวมข้อมูลด้วยว่าจุดไหนที่มีคนสั่งอาหารเยอะๆนะคะ เขาก็จะไปบริหารจัดการการทำอาหารให้รวดเร็วมากขึ้น บริหารเรื่องของการส่งการจราจรที่รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็ยังมีการร่วมไม้ร่วมมือกับทาง Starship นะคะ ด้วยการใช้ robot ในการส่งอาหารให้กับผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็วด้วย ทีนี้ของบ้านเราก็อาจจะต้องปรับตัวกันเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าสมรภูมินี้น่าจะยังอีกไกล และนี่ก็คือทั้งหมดของ BUSINESSWORLD ค่ะ
ปีนี้ว่าสถานการณ์เหนื่อยแล้วปีหน้าทุกๆธุรกิจก็คงจะเหนื่อยไม่แพ้กันเหมือนกันรอดูติดตามสถานการณ์ไปด้วยกันนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ